ป้ายทะเบียนผมหาย นี่อย่างที่เห็นเลยเพื่อนๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu ตอนนี้ผมอยู่ที่ตึก กรุงศรีต้นสนนะครับผมมาทำเรื่อง ขอแผ่นป้ายทะเบียนใหม่ ให้ไฟแนนซ์เขาจัดการให้ ผมทำป้ายทะเบียนหายครั้งแรก ในชีวิตนี้ ผมก็หาข้อมูลครับหาไปหามา เราจะต้องขอเอกสาร จากไฟแนนซ์ เพื่อที่จะไปขอรับป้ายทะเบียนใหม่ที่ขนส่ง แต่เผอิญผมคุยกับเจ้าหน้าที่เขา เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไฟแนนซ์ทำให้ได้นะมีค่าชำระมีค่าบริการ600 บาท ผมคิดไปคิดมา เดี๋ยว ลืมบัตร นี่ ลืมแล้วสักครู่นะ ครับ โอเค ลืมบัตร ผมจึงคิดว่าผมให้ไฟแนนซ์ทำให้ดีกว่า600 บาท เพราะว่าเวลาที่เหลือ ที่มีอยู่ระหว่างที่ลูกผมอยู่กรุงเทพเนี่ย ผมขอใช้เวลากับลูกดีกว่า600 บาทเสียไปไม่เป็นไร เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง <laughs> รถเยอะเว้ย เหตุการณ์ป้ายทะเบียนหายนี้อาจจะเกิดกับเพื่อนๆหลายๆท่านเนาะ บางท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับบอกตามตรงผมมือใหม่เช่นกัน ผมอาศัยเพียงว่าหาข้อมูลใน Google และดูว่าจะทำอย่างไรบ้างจากนั้นผมหาข้อมูลได้ ผมก็มาที่กรุงศรี ออโต้นะครับต้นสนจริงๆผมไปผิดตึกนะ ผมไปตึกไอ้สำนักงานใหญ่กรุงศรี พอไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าต้องไปอีกตึกหนึ่งนะคะตึกต้นสนค่ะ โอ้ข้างล่างนั้นที่จอดนรกมาก นรกจริงๆที่จอดรถมอไซค์ กว่าจะจอดได้และกว่าจะออกมา <laughs> ไปผิดตึกครับ เรียบร้อย ก็งงๆผมอาศัยถามทุกอย่างเลยถามเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้อะไรตรงไหนผมถามหมด จนแล้วจนรอดนะครับภารกิจการขอป้ายทะเบียนใหม่ผมเสร็จสิ้น แต่ว่ายังไม่ได้ป้ายทะเบียนนะเราต้องรอ ให้กรุงศรีเขาแจ้งขนส่งก่อน จากนั้น กรุงศรีเขาจะส่งเอกสารทดแทนป้ายทะเบียนมาให้ใช้ก่อนระหว่างรอป้ายทะเบียนใหม่ ที่กำลังทำนะครับ ประมาณสัก 7-15 วันโดยประมาณ หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่นะครับไม่เกินนั้นแหละผมคิดว่านะ มันเร็วอยู่เขาบอกเผื่อไว้หมดแล้ว ตรงนี้ผมรอดีกว่า เอ๊ะตรงไหนมันเลี้ยวไปเซ็นทรัลเวิลด์วะ ผมจะเหยียบไปดีไหมผมไม่เห็นข้างหลังวะ ไม่ดีกว่า สหายมาละสหายมาจอดข้างๆแล้วเราอย่าไปเลย รอได้รอดีกว่า ผมคิดว่าการที่ป้ายทะเบียนหายนี่มันเป็นความสับเพร่าของผมนะ ที่ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องของ คุณภาพกรอบป้ายทะเบียนให้ดี ที่ผ่านมาเพื่อนๆจะเห็นว่ากรอบป้ายทะเบียนผม ขาดบ้าง หลุดลุ่ยบ้างอะไรเถือกนั้น และผมยัง เผลอเลอ ตรงที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวมันขาดเราก็เปลี่ยนใหม่ ไอ้กรอบมันเนี่ย ใช้ถูกๆไปก่อนปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ผมเข้าได้ไหมผมเข้าตรงนี้ไม่ทันนะ ไม่ได้ครับ เอายังไงดี ตูไปทางนี้แล้วกันนะ ขอโทษที ผมต้องไปกลับรถข้างหน้าวะ มันเลี้ยวไม่ได้นะครับมันเลี้ยวไม่ได้ตัดไปนี่อันตรายเลย ไปป้ายทะเบียนนะครับ ผมคิดว่าผมจะกลับมาใช้ป้ายทะเบียนคิตตี้ต่อ มันทนดี แต่พูดถึงประสบการณ์การใช้ป้ายทะเบียน ไม่ใช่ป้ายกรอบ กรอบป้ายทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นกรอบอะไรก็ตามนะ ถ้าใส่กับท้ายเดิมเนี่ยพังไวครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Ninja 400 หรือ ZX6R เพราะว่าท้ายเดิมมันยาวมันยืด โอกาสสะบัดไอ แรงสั่นคลอนเนี่ยมันมีสูงสูงกว่าท้ายสั้นครับท้ายสั้นมันยึดติดแน่น อย่างใน Ninja 400 ผมใส่ทะเบียนท้ายสั้นโอ้โหไม่พังเลย ใส่กรอบป้ายทะเบียนที่ท้ายสั้นนะครับ แต่พอเป็น กรอบท้ายเดิมนี่โอ้นะ สั่นกระจุยกระจายครับขาดเป็นว่าเล่น Ninja 400 ก็ขาดเหมือนกัน ไม่ต่างกันครับไม่ต่างกัน ผมจะถึงที่ทำงานแล้วเนี่ย รอไฟเขียวครับ ผมเลยคิดว่า ZX6R คันนี้ผมอาจจะมาใส่ท้ายสั้นก็ได้นะ จริงๆผมไม่ชอบท้ายสั้นสักเท่าไหร่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าใส่ท้ายสั้นมาแล้วกรอบป้ายทะเบียนผมมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าท้ายเดิมเนี่ย ผมก็ ต้องใส่ท้ายสั้นนะ ยังง่วงอยู่เลยเนี่ยผมตื่นเช้านะ เดี๋ยวรอดูครับเขาจะส่งเอกสารมาให้ ทดแทนป้ายทะเบียนเดิมไปก่อน คือเป็นเอกสารแทนป้ายทะเบียนนะถ้าว่ากันง่ายๆระหว่างรอป้ายจริง เดี๋ยวผมให้สีภรรยาผมสั่งกรอบป้ายทะเบียนมานะ เดี๋ยวต้องหาดูก่อนหาคิตตี้เลยอันเดิมนี่แหละทนดี คิตตี้ขาดยากมากครับ อะไรกันล่ะข้างหลังนะ R15M ว่ะจัดเต็ม รถฉันนี่ชิดซ้ายเลย โอ้ คิดว่าเจออะไรครับรถไฟใช่ไหม ผมก็ว่างั้นนะ เอานะเข้าว่าเอา คือมันก็ไม่แน่นะว่ามันจะไปได้ ไปเลยพี่ชายอย่าถอยนะ ถอยนี่ก็เปาะกับฉันนะนี่ อีจีจี ขอบคุณนะ แท็กซี่จอดแช่ครับ เรื่องปกติธรรมดาจย77เมื่อกี้รถท่านรองนะครับรถคุณเบียร์ปิยเลิศใบหยก ขวามือเมื่อกี้ เจ้านายฉันเข้าไม่ได้วะ เวียนกรรม ทดเกียร์นุ่มกว่าเดิมเยอะ ผู้สาวสำน้อย ลุงสวัสดีครับลุง เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์มาใหม่มันก็ดีอย่างเงี้ยนะ <laughs> ทดเกียร์ดีกว่าเดิมเยอะครับ โอเค เรื่องราวของ ป้ายทะเบียนหายของผมจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ทุกท่าน ใช้ป้ายทะเบียนสำรองที่เขาจะให้มาไปก่อน ไว้เจอกันสวัสดี